สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตาม News Update กับดิฉันร่มเกล้าอมาตยกุลค่ะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติงวดใหม่อีก 18 สตางค์ต่อหน่วยจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้น ฟรอฟจัดอันดับเจ้าสัวธนินและครอบครัวมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของไทยปีที่ 3 ติดต่อกัน มีทรัพย์สิน 282,000 ล้านบาท ส่วนครอบครัวจิราธิวัฒน์เจ้าของเครือเซ็นทรัลติดอันดับ 2รัฐบาลสหรัฐออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยว 39 ประเทศทั่วโลกให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อฮันตาไวรัส หลังจากตรวจสอบการระบาดของโรคมากว่าถึงเกือบ 3,000 คนแล้ว สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ไม่กังวลว่าจะถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่ปปช.นั้นส่งเรื่องการชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรงกรณีที่สนามบินขออภัยค่ะสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะในช่วงดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ส่งเอกสารชี้มูลความผิดในคดีที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์มายังกระทรวงมหาดไทยนะคะว่ามีการส่งเรื่องมายังกระทรวงกว่า1สัปดาห์แล้วทั้งนี้ส่วนตัวไม่กังวลว่าเรื่องดังกล่าวจะกระทบต่อตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น 25 ปีแล้วและตนก็ยังทำงานตามปกติส่วนการชี้มูลของปปช.ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ส่วนที่ทางปปช.เสนอให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตรวจสอบตนเองนั้น เห็นว่าควรให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน
ต้องคุยยาว
ครับ
นะเอาเป็นว่ายืนยันว่าทุกอย่างจะต้องทำตาม กฎหมายนะครับ
แต่การตรวจสอบเนี่ยทางปปช.แนะแนวทางมาว่าทางเป็นรัฐมนตรีช่วยอาจจะตรวจสอบทางตัวท่านตรงนี้ครับ
อ๋อครับก็อย่า คือถ้าพูดรายละเอียดเรื่องนี้นะครับน้องๆต้องใช้เวลากับน้องมากเลยครับประมาณ2 ชั่วโมงทีนี้ก็เอาเป็นว่าจะทำอะไรก็ตามกฎหมายก็แล้วกันเดี๋ยวต้องไปเปิดประชุมที่พรรคนะ
เราจะยืนยันความบริสุทธิ์ ใน
ก็ยืนยันไม่ยืนยันก็ต้องให้ศาลหรือให้องค์กรอื่นยืนยันนะครับเราก็จะไม่พูด
การตรวจสอบความโปร่งใส
ให้ประโยชน์ตัวเองไม่พูดให้โทษตัวเองครับ
สำหรับกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะส่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หรือนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นยังต้องรอผลการประชุมในวันนี้อีกครั้งนะคะโดยต้องฟังความเห็นของประชาชนด้วยทั้งนี้ก็ไม่อยากให้โยงว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการหาทางลงให้นายกิติรัตน์หลังจากมีปมปัญหาเรื่องของการโกหกสีขาวค่ะ ทางด้านของนายปณิธานวัฒนายากรอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เลื่อนเข้าให้ปากคำต่อ DSI ในคดี 91 ศพเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 ค่ะโดยขอเข้าให้ปากคำในวันที่ 24 กันยายนนี้แทนนะคะส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะ DSI ก็เรียกพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเข้าชี้แจงในฐานะตัวหลักในการแถลงเหตุฉุกเฉินค่ะ พันตำรวจเอกประเวศมูลประมุขรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะได้กล่าวถึงการออกหมายเรียกนายปณิธานวัฒนายากรอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าให้ปากคำคดีเหตุการณ์สลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 91 ศพในวันนี้นะคะว่าล่าสุดนั้นนายปณิธานได้ขอเลื่อนการเข้าให้ปากคำไปเป็นวันที่ 24 กันยายนนี้โดยพนักงานสอบสวนต้องการสอบถามประเด็นการทำหน้าที่ในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งนายปณิธานมีโอกาสเป็นตัวแทนในการแถลงข่าวหลายครั้งอย่างไรก็ตามค่ะในวันนี้นะคะเวลา 15 นาฬิกาพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชอดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะซึ่งเคยทำหน้าที่ในการไปเจรจากับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงในวันที่ 18 พฤษภาคม 2553 จะเข้าให้ปากคำกับ DSI ถึงผลการหารือในครั้งนั้นนะคะว่ามีรายละเอียดเช่นใดก่อนที่รัฐบาลจะประกาศขอกระชับพื้นที่ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 สำหรับในวันพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนได้นัดหมายให้พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบกและอดีตโฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอช.เข้าให้ปากคำในคดีดังกล่าวเพื่อสอบถามประเด็นที่เป็นตัวหลักในการแถลงข่าวช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยค่ะ ทางด้านของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะก็มีมติปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโน